Channel นะครับ วันนี้เต้ Channel มา ลองชิมนารายณ์พิซเซเรียข้าน้อยชาบูนะครับ ซึ่งผม ได้ยินตรงนี้มานานแล้ว ผมก็เลยมาลองจัดเต็มดูนี่นะครับ ที่ผมไอ้นี่แล้วก็มีใส่ไปในหม้อมีก้าปูเทียมมีผักต่างๆข้าวโพดผักกาดขาวผักกวางตุ้งมี ชิคุว่า มีเนื้อหมูเนื้อไก่ มีไก่นิโอลี มีสปาเกตตี้ไส้กรอกมีผมแนะนำเลยข้าวมัน ไก่ไหหนำเนี่ย รสชาติดีไม่มัน ไม่มันแล้วก็รสชาติเนื้อชุ่มฉ่ำดีครับข้าวมันไก่ก็เนื้อเรียงสวย อันนี้น้ำจิ้มพอนสึนะครับ อันนี้น้ำโปรดผมก็คือ อัญชันมะนาวนะครับ อันนี้น้ำซุปก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เราเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ